สวัสดีค่ะ เพื่อนๆจ๋า เอ่อ วันนี้ป้านุชจะไปเก็บเอ่อสะเดา ฝรั่งนะคะทุกคนหรือว่าอักซ์นะคะทุกคนจ๋า แต่ฝนก็ตกนะคะทุกคนจ๋าดูนะคะ ฝนมาตกกลางคันเลยเนาะ เออ <laughs> จะเก็บได้ไหมเนี่ยอะเดี๋ยวไปดูก่อนนะคะทุกคน ว่าจะลงได้ไหมมันเป็นที่ต่ำไงทุกคนจ๋า ถ้าใส่รองเท้าบูทคงจะลงได้เนาะ อ่าลงได้หรือไม่ได้เดี๋ยวป้านุชจะทำคลิปให้ดูนะคะทุกคน มันเป็นป่าเอ่อสะเดาฝรั่งเลยเนาะทุกคนจ๋า ก็จะเยอะมากแต่ไม่รู้ว่า เขาแตกออกช่อมาหรือยังนะคะทุกคน ไปดูกันเลยนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะเพื่อนๆ เออแต่ฝนก็ยังไม่หยุดตกนะคะ จะลงเม็ดยิ้มยิ้ม นู่นป้านุชเห็นแล้วนะคะทุกคนกำลังแตกอ่อนๆเลยดาริงนี่แน่จริงที่แต่แห่แด อ่า
Ja, men inte där, men här är inte så stora.
เยอะ เยอะ เม็ด
Här små.
little little
Mm.
in the moment okay stop yeah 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 yeah
Ja, ja. Ja, här är bättre.
ตอนนี้ก็มาถึงตรงนี้แล้วนะคะทุกคนนี่ไง มีอ่อนๆอยู่นะคะทุกคนจ๋าฝนจะตกลงเม็ดยิ้มยิ้มนะคะทุกคนแต่ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวป้านุชจะลงไปเก็บเนาะ จะพาไปชมเลยนะคะทุกคนจ๋า สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋า วันนี้ป้านุชก็จะพามาเก็บ สะเดาฝรั่งนะคะ มาเก็บกันเลยนะคะทุกคนนี่ไง ก็จะแตกแล้วนะคะทุกคนดูนะคะ ฝนก็ตก ฝนก็ตกนะคะทุกคนจ๋า เออแต่ต้องรีบเก็บนะคะทุกคน <laughs> ป้านุชต้องรีบเก็บเนาะ อ่า ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนจ๋าดูนะคะ สวยงามไม่เอ่ย วันนั้นป้านุชได้เอาไปแกงนะคะทุกคนแกงใส่หมูนะคะใส่กะทิด้วยเนาะ อร่อยมากอืมวันนี้ก็จะเอาไปอีกนะคะทุกคนรีบเก็บหน่อยเนาะ ฝนตกค่ะลงเม็ดหยิมหยิมพอเขาหยุดป้านุชก็ลุยเลยค่ะทุกคนจ๋า นี่ รีบเก็บนะ <laughs> ฝนตกยังไงทุกคน เก็บเลย โอ้ยกำลังอ่อนๆเลยนะคะทุกคนจ๋า ดูนะคะ อืม ไม่รีบเก็บก็ไม่ได้นะคะทุกคนป้านุชก็เอาเลยนะคะประมาณนี้ป้านุชก็จะเอานะคะ เพราะว่า ถ้าถ้าประมาณนี้มันจะไม่จะไม่ค่อยขมนะอืมจะไม่ค่อยขมนะคะทุกคน ฝนวันไหนก็ไม่ตกนะคะทุกคนจ๋า วันนี้ ฝนก็มาตกเลยเนาะ หนาวด้วยสิ แค่ สองจุดห้า เอง <laughs> มันก็จะหนาวนะคะทุกคน อากาศเย็นมาก เสียงลม ตรงนี้อีกนะคะทุกคน นี่ กำลังแตก ยอดอ่อนๆเลยนะคะทุกคนจ๋า นี่นะคะ อ่อนมาก อุ้ยหนาวก็หนาว <laughs> พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ฝรั่งหนาวนะคะทุกคน ป้านุชก็หนาว เก็บไปเลย เนี่ย ไม่ต้องเอาแก่ๆนะคะทุกคนเอาอ่อนประมาณนี้จะไม่ค่อยขมนะคะ แกงทั้งยอดเลยนะคะทุกคน อ่าไม่ต้องรอให้เขายาวเนาะ ยาวก็ได้นะคะทุกคนจ๋า แล้วแต่ใครชอบแก่ชอบอ่อนนะคะ ตอนนี้ป้านุชก็จะเดินลงมาข้างล่างนี่นะคะทุกคนนี่ เยอะมากนะคะ เยอะจริงๆ <laughs> แต่อ่อนมากเลยทุกคนดูนะคะ อุ้ย นี่ ฝนฝนหยุดแป๊บหนึ่งนะคะทุกคนแต่หนาวมือ มือเย็นเจี๊ยบเลยทุกคนจ๋า มือป้านุชแข็งแล้วนะคะทุกคน แต่ป้านุชก็อยากได้เนาะ <laughs> เพื่อจะเอาไปทำ อาหารเอาไปแกงใหม่นะคะทุกคนอร่อยอ่ะ เอออร่อยมาก ป้านุชอยากให้ให้เพื่อนๆมา มาทาน แกง ผักสะเดากับป้านุชนะคะทุกคน <laughs> อร่อยนะคะ เดี๋ยวป้านุชจะจะมาเก็บใหม่ถ้าไม่ฝนไม่ตกนะคะ วันนี้อากาศไม่ค่อยดีเนาะ คือมากสอง สองจุดห้านะคะทุกคน จะหนาวไหมคะ มือเป็นอัมพาตแล้ว มาจับอะไรมันก็แข็งไปหมดแล้วนี่เจ็บด้วยนะคะทุกคนเวลาหนาว ก็จะเจ็บมือเนาะ เออมันเหมือนโดนน้ำแข็งแช่เลยอะ มันเย็นขนาดนั้นเลยนะคะทุกคนจ๋า เย็นมาก แต่ป้านุชเอาไปหน่อยเนาะ <laughs> มาแล้วอ่ะเดี๋ยวกลับมาเอาอีก <laughs> เดี๋ยวกลับมาเอาอีกนะคะทุกคน รีบก่อนเนาะ เอาไปสักกิโลก่อน <laughs> เย็นมากนะคะทุกคน เย็นจริงๆ หนาว ป้านุชก็จะหยุดเนาะ เพราะมันหนาวมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้ป้านุชมาเก็บใหม่นะคะ นี่ไง <laughs> มันก็จะเต็มป่าเลยนะคะทุกคนจ๋าเนี่ย เต็มเลยนะคะ เออ ตรงนี้แหละที่ป้านุชบอกว่า จะมีเอ่อสะเดาฝรั่งเนาะ ก็จะเยอะ นี่เขายังอ่อนอยู่ไง เขากำลังแตก เออ กำลังแตกอย่างเงี้ยอร่อยมาก ทุกคนจ๋า ทุกทีมาเขาแก่ ทุกทีมาแก่หมดแล้ว ใบแก่แล้วต้องเลือกไง อันนี้ไม่ต้องเลือกเลย เด็ดเอาเด็ดเอาเลยเนาะทุกคนจ๋า นี่ มันจะมีตำแยนะคะทุกคน ตำแยกินได้นะคะ ตำแยเอ่อสวีเดนเนาะ ตำแยฝรั่งอ่ะ ก็จะกินได้นะคะทุกคนจ๋า น่ากลัวมากเลยคันนะคะ <laughs> ไม่เอานะคะ นี่ ยอดสวยงาม ถ้าไม่รีบก็ไม่ได้นะคะทุกคนมันหนาวนะคะ ป้านุชต้องรีบนะคะ เพื่อนๆจ๋า อากาศสวีเดน อากาศประเทศนอกนะคะทุกคน ก็จะประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆจ๋า เนี่ย มันก็จะหนาว ทำอะไรก็ต้องดูเวลาเวลานะคะ งั้นตายนะคะทุกคน เอ่อ ป้านุชก็ดูแล้วนะคะ มันโกหกเนาะ บอกว่าฝนจะตกตอนบ่าย สโนว์ตกนะคะทุกคน <laughs> สโนว์ตก กลับแล้ว สโนว์ตก อยู่ไม่ได้แล้วนะคะทุกคนจ๋า ร่วงเยอะเลยนะคะทุกคน นี่นะคะทุกคนจ๋า ป้านุชก็จะได้แค่นี้นะคะทุกคน เต็มเลยนะคะ นี่ ดูนะคะ snow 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 เพื่อนเพื่อนจ๋า ดูนะคะทุกคน snow ตกนะคะทุกคนจ๋า หิมะตกนะคะ โอ้ย ดูนะคะ ป้านุช <laughs> ป้านุชมาเก็บผักสะเดายังไม่เสร็จเลยนะคะทุกคน รออีกหน่อยนะคะทุกคนจ๋า โอ้ย ดูนะคะ เออ วันนี้โชคดีนะคะทุกคน ถ้าไม่มาเก็บนะ เออ ก็ไม่เหลือเลยเนาะ สโนว์มาร่วงใส่ป้านุชก็เก็บไม่ได้นะคะ เออ เพื่อนๆจ๋าดูนะคะ ดูดูเห็นไหม สโนว์ตก ปลับปลับเลยนะคะทุกคน ดู ดู โน่น ตกให้ขาวเลยนะคะ เออ เดี๋ยวป้านุชเก็บแค่ตรงนี้นะคะ ทุกคนจ๋าป้านุชก็จะหยุดก่อนนะคะ เก็บแข่งกับ snow หรือว่าหิมะนะคะ <laughs> ทรมานแฟน <laughs> โรลัน โรลันค่ะเอ้ย ยังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะ ทุกคนจ๋า ดูนะคะ snow ตกค่ะ ระหว่างเก็บ สะเดาเอ่อ ฝรั่งนะคะ ทุกคน snow ก็ตกลงมาเลยเนาะโชคดีโชคดี <laughs> อ่า bye bye โรลัน bye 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 โรเจอร์ <laughs> เฮ้ยโด